รบกวนท่านผู้ชมกดติดตามช่องโก๋หลังวังช่องทางพารวยด้วยนะครับผม สวัสดีครับพบกันอีกครั้งเช่นเคยกับรายการกระทรวงหวยใครที่ถูกรางวัลจากรายการของเราเมื่องวดที่ผ่านมาต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเมื่อใกล้วันหวยออกสำหรับคอหวยทั้งหลายก็คงไม่พลาดที่จะมองหาเลขเด็ดเลขดังเลขเด็ดแม่นๆทุกท่านจะไม่เคว้งคว้างอีกต่อไปเราได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดเลขดังจากสถานที่ต่างๆนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจเสี่ยงโชคผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยครับ ต้นตะเคียนอายุกว่าหนึ่งร้อยปีคนตาดีส่องเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคบรรดาชาวบ้านแห่กันนำแป้งมาลูบหาเลขเด็ดซึ่งก่อนหน้านี้ได้ดลบันดาลให้โชคลาภมาตลอดสำหรับครั้งนี้ชาวบ้านต่างก็ไม่ผิดหวังนะครับ หลังจากที่ทำการเซ่นไหว้ขอเลขเด็ดไปและใช้แป้งลูบตามลำต้นพบว่าบางคนเนี่ยเห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นเป็นตัวเลขสองตัวคือหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเก้าหรือเจ็ดหก และเลขสามตัวคือ หนึ่งศูนย์เจ็ด หกหกสอง เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าหกเก้า อย่าลืมสลับเลขเก้ากับเลขหกด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกันชาวบ้านเนี่ยครับแห่กันใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพและเขียนใส่กระดาษเก็บไว้เพื่อไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันยกใหญ่ พบพญางูจงอางขนาดยาวกว่าห้าเมตรนอนขดตัวเสียชีวิตคาที่อยู่บริเวณตรงเสาหลักกิโลเมตรมีบาดแผลถูกรถเหยียบตามลำตัว นอนตายคาที่อยู่ตรงเสาหลักกิโลเมตรระบุไว้ว่ากมสองหนึ่งสองขนอมสิบแปดกิโลเมตรและนครศรีธรรมราชแปดสิบหกกิโลเมตรต่างเชื่อกันว่างูจงอางตัวดังกล่าวนี้น่าจะเป็นเจ้าที่อาจให้โชคลาภแก่ชาวบ้านก็เป็นได้และที่สำคัญตายอยู่หน้าศาลพ่อตาทวดดำอีกด้วยลองเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดนี้กันได้นะครับ เลขเด็ดไอ้ไข่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธาจังหวัดอ่างทองบรรดาชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคได้เดินทางมาจุดธูปกราบไหว้ขอโชคลาภและส่องตัวเลขหาเลขเด็ดกันไปเสี่ยงโชคเป็นเลขจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่กุมารเทพหลังจากงวดที่ผ่านมามีชาวบ้านนะครับได้ตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ไปเสี่ยงดวงและได้โชคลาภกันหลายรายทำให้ในครั้งนี้ได้มีผู้เดินทางกันมาอีกครั้งโดยครั้งนี้ชาวบ้านเห็นน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ตีเป็นตัวเลข ห้าเจ็ดสองกับเลขแปดเก้าหรือแปดหกนั่นเองถ้าชื่นชอบเลขไหนก็สามารถตามกันได้นะครับ เมื่อวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ภายในอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณมีพิธีไหว้ครูครอบเศียรพ่อแก่และมีการเป่ายันโสละมงคลซึ่งอาจารย์ฤาษีเณรนะครับได้รับการถ่ายทอดจากตำราโบราณหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามยันโสละมงคลเป็นพยัญชั้นสูงได้มีประชาชนรวมทั้งเหล่าศิลปินต่างก็เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมพิธีนี้กันอย่างมากมาย ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้บรรดานักเสี่ยงโชคต้องแวะเวียนมาสองเลขซึ่งเป็นตัวเลขในอ่างน้ำมนต์และตัวเลขดังกล่าวได้แก่ สอง สาม ห้า เจ็ด และแปด ตัวเลขที่ลอยจับกันเป็นกลุ่มคือ สองแปดสี่ สามเจ็ดห้า หรือถ้าชอบเลขไหนก็จัดตัวเลขตามที่เราชื่นชอบกันได้นะครับ หรือถ้ายังไม่ชอบเนี่ย ลองไปดูเลขต่อไปกันได้เลย ถูกรางวัลกันอีกแล้วครับ ไอ้ไข่สามนครวัดสว่างอารมณ์ ถูกรางวัลกันอย่างต่อเนื่องกันไปเลยจริงๆ ซึ่งงานนี้สาวดวงเฮงนำคณะกองยาวมาแก้บนถวายกับไอ้ไข่ พร้อมทั้งนำประทัดมาถวาย หกหมื่น นัด และน้ำแดงจำนวน สามร้อย ขวด หลังจากที่ถูกรางวัลที่สอง จัดชุดใหญ่กันไปเลยครับ สร้างความคึกคักให้กับบรรดาสาธุชนที่เดินทางมากราบไหว้ ต่างมาลุมล้อม มุงดูเลขปลายหางประทัดกันอย่างมากมาย หวังได้เลขเด็ดกลับไปเสี่ยงโชค ซึ่งหางประทัดได้ออกมาสองแผ่นด้วยกัน ได้แก่เลข เจ็ดแปด สามศูนย์หก และ แปดหกหก กับ หนึ่งสอง อย่าลืมกันเลขหกกับเก้าไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกัน ก็จะได้แก่ตัวเลขชุดนี้นะครับ ชอบเลขคู่ไหนก็สามารถตามกันได้นะครับ มาด้วยเรื่องน่ายินดีกันบ้างดีกว่านะครับ พ่อสุดดีใจได้ลูกชายคนแรกคลอดลูกกันในรถแท็กซี่เลย เนื่องจากรถติดมากทำให้กว่าจะไปถึงโรงพยาบาล ซึ่งไม่ทันแน่นอน จึงคลอดลูกในรถกันไปเลย งานนี้ถูกใจเหล่าบรรดาคอหวยเลยครับ แห่มามุงมุ่งหน้าไปที่ป้ายทะเบียนรถแท็กซี่คันนี้ หมายเลขทะเบียน เจ็ดสี่หกสอง หรืออีกเลขคือ เจ็ดสี่เก้าสอง นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางกันในงวดนี้กันได้ครับ ถ้ายังไม่ชอบเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเลขต่อไปกันเลยครับ สองเลขซากเรือมรณะ เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เป็นวันครบรอบ สอง ปีของตำนาน ผีเรือล่มให้โชค ตำนานเฮี้ยนจากซากเรือมรณะ ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวน ห้า คน และเชื่อว่าวิญญาณยังคงสิงสถิตอยู่ในนั้น โดยภายหลังจากการพบซากเรือ ก็นำไปไว้ที่บริเวณวัดเทพชัยมงคลจังหวัดสุรินทร์ เพื่อให้ชาวบ้านได้ทำการสักการะบูชา และที่สำคัญให้โชคลาภถูกหวยมาแล้วหลายงวด ซึ่งแน่นอนว่าวันครบรอบแบบนี้ชาวบ้านก็ไม่พลาดที่จะมาส่องเลขเด็ด โดยเลขผีเรือล่มได้แก่ สี่เจ็ด สี่สี่ หนึ่งสี่ และ สี่สี่เจ็ด หากสมาชิกท่านใดชอบก็สามารถตามกันได้เลยนะครับ ทางเราเอามาเพื่อไว้เป็นแนวทางเพียงเท่านั้น แต่ถ้ายังไม่ชอบเดี๋ยวไปดูเลขต่อไปกันเลยครับ รถประจำตำแหน่งของพลเอกประวิตร รองนายกรัฐมนตรี มีตัวเงินตัวทองเข้าไปมุดใต้ท้องรถ ขณะที่ทำการจอดอยู่ที่โรงรถภายในทำเนียบรัฐบาล ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา เลขทะเบียนรถของบิ๊กป้อม ที่มีตัวเงินตัวทองเข้าไปมุดในครั้งนี้ จะเป็นที่มาของเลขเด็ดกันหรือเปล่า ที่จะเอาไปเสี่ยงโชคลุ้นรวยกันในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แห่ซูมเลขทะเบียนรถคือหมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่รอเรือ เก้าสามศูนย์สอง หรือ หกสามศูนย์สอง นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางหรือตัวเลือกกันในงวดที่ถึงในอีกไม่กี่วันนี้กันได้นะครับผม เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ตาทองงิวลายวัดสว่างอารมณ์ มีบรรดาสาธุชนและนักเสี่ยงโชคจำนวนมาก ต่างเดินทางมาหาเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชค และที่โดดเด่นเลยนะครับ และโด่งดังที่สุดประจำวัดนี้นะครับ มีการหยดน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์เดือนละสองครั้ง ก่อนวันหวยออก และที่สำคัญให้โชคถูกหวยมาแล้วหลายงวด จากการเอาเลขที่เห็นจากอ่างน้ำมนต์ไปตีเป็นเลขเพื่อไปเสี่ยงโชคกัน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือเลขบริเวณแผง lottery ติดเลขต่างๆ เพื่อไว้เป็นแนวทางให้กับลูกค้าไว้เลือกตัดสินใจ ได้แก่เลขดังนี้ และอย่าลืมกันเลขหกกับเก้าไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะเป็นเลขตัวเดียวกัน มาถึงเลขสุดท้ายกันแล้ว เมื่อพ่อเฒ่าวัย หกสิบแปด ปี เครียด เดินไม่ได้ เรียกลูกหลานมาสั่งเสีย แบ่งทรัพย์สินที่ดินของตน เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องตายแน่ๆ หลังป่วยเป็นโรคเกาต์ ความดันไต เบาหวาน และอีกหลายๆโรครุมเร้า เดินไม่ได้เมื่อช่วงหลายปีที่ผ่านมา พ่อเฒ่าจึงยกมือไหว้ขอให้หลวงพ่อผอมช่วยให้ตนกลับมาเดินได้อีกครั้ง เวลาผ่านไปแค่สามวัน หายเป็นปลิดทิ้งกลับมาเดินได้ตามปกติ คอหวยก็ไม่พลาดสิครับ รีบบึ่งไปที่แผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลภายในวัด เพื่อหาเลขอายุของคุณตาคนนี้ หวังเฮงๆ ได้ลาภถูกรางวัลในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ซึ่งคุณตามีอายุ แปดสิบหก ปีนั่นเอง สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ และไม่รู้ว่าจะเลือกเลขไหนเป็นลุ้นโชคนะครับ ห้ามพลาดเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในทางเลือก เป็นเลขมงคลประจำวันเกิดของแต่ละวัน เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจหรือแนวทางในการเลือกได้ครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับผม และนี่คือ สิบ เลขเด็ดจากสถานที่โด่งดังต่างๆ ทั้งหมดที่เราได้คัดมาให้กับผู้ชมและสมาชิกทุกท่าน กันมาตลอดอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องออกไปหาที่ไหนให้เสียเวลา ฝากกดติดตามช่องโกหลังวังไว้นะครับ แต่ถ้าชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ด เลขดังจากช่องของเรานะครับ